วันนี้พวกเราตั้งใจจะมาทำคลิปตกปลาหาวัตถุดิบไปทำเมนูอร่อยๆกันค่ะ เริ่มกันที่หมายแรกที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือคลองธรรมชาติหลังบ้านพี่ชายค่ะ แล้ววันนี้เองก็จะใช้รำอ่อนอ่อยปลาด้วยค่ะ จริงๆต้องโรยรำทิ้งไว้ก่อนประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ถึงจะมาตก ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆหย่อนปุ๊บก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ตัวแรกของพวกเราก็คือปลาหมอ ที่บ้านพี่ชายก็มีหนองคลองบึงเต็มรอบบ้านเลยนะคะ ตกกันแบบเพลินเลยค่ะ และตัวที่สองของแอนก็มาแล้วค่ะ ดูกันว่าเป็นปลาอะไรคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นปลาหมออีกเหมือนเดิมค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าหมายนี้จะมีแต่ปลาหมอนะคะ แต่ว่าแอนตกได้ปลาตะเพียนด้วยค่ะ ตกได้สักพักพวกเราก็ย้ายหมายไปตกที่อื่นบ้างค่ะ มาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกัน ก่อนตกพวกเราก็เอาใบผงชูรสมาล่อปลาก่อนนะคะ บ่อปลาตรงนี้ปลาตะเพียนเยอะค่ะปลากินเหยื่อแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูกันว่าเป็นปลาอะไร ได้เป็นปลาตะเพียนค่ะ ปลาที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือปลาตะเพียนขาวค่ะ เป็นปลากินพืชนะคะ ในบ่อนี้พี่ชายบอกว่ามีทุกปลาเลยค่ะ นอกจากปลาตะเพียนก็มีปลาช่อนปลานิลปลาดุกแอนเคยมาตกตรงนี้นะคะ ได้ปลานิลตัวเป็นกิโลเลยค่ะ ส่วนปลาตะเพียนตัวนี้ก็ไซส์สวยๆเท่าฝ่ามือเลยค่ะ เมนูปลาตะเพียนต้องเข้าแล้วค่ะงานนี้ ไม้นี้ปลากินแรงเลยค่ะเพื่อนๆมาดูกันว่าเป็นปลาอะไร แล้วก็ได้เป็นปลาตะเพียนอีกแล้วค่ะ ปลาตะเพียนเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีตกปลาตะเพียนไม่ยากค่ะ ให้เขาพายเหยื่อไปอย่างนี้เลย ได้จังหวะดีๆก็วัดเลยค่ะ รับรองว่าได้ปลาแน่นอน นี่ก็ได้วัตถุดิบไปทำอาหารแล้วนะคะคลิปหน้าจะจัดเมนูปลาตะเพียนอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ